กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินการเพิ่มคุณภาพการบริการด้านสุขภาพผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อความร่วมมือในการบูรณาการข้อมูลการแพทย์และสุขภาพเพื่อพัฒนาระบบการแพทย์ทางไกลหรือ Telemedicine รวมทั้งพัฒนาระบบการจัดการความรู้สุขภาพให้ประชาชนรู้เท่าทันสุขภาวะได้ด้วยตนเองผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล
เพื่อที่จะทำให้ คุณภาพชีวิตของประชาชนทางด้านสุขภาพและก็สาธารณสุขเนี่ยดีขึ้น รวมไปจนถึงเรื่องของการใช้ดิจิทัลหน่วยที่ให้บริการแม้กระทั่งเล็กที่สุดที่เรียกว่าอสมสามารถที่จะติดเครื่องมือที่สำคัญก็คือดิจิทัลเพื่อที่เขาจะได้ทำงานในระดับชุมชนได้ดีมากยิ่งขึ้น
การให้บริการด้านสาธารณสุขกับประชาชนเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่กระทรวงดิจิทัลดำเนินงานตามแผนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเพื่อสร้างสังคมคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม